คือถ้าใจผมตอนนั้นนะครับผมไม่ได้อยากพูดอะไรออกมาเลย
เออ
ผมอะตัวผมเองอะผมอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เงียบๆด้วยซ้ำคือถ้าสังเกตคือผมไม่พูดอะไรเลย
เออ เออ
ค่ะ
จนณนนท์เดินเข้ามา
เออ
ใช่
เออ
ตัวนั้นนนเองตกใจไหมคะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนั้น
ก็ตกใจครับผมคือเราก็เรียกว่าอะไรเดียมันผิดสังเกตอะไรหลายๆอย่างแหละเราก็เลยแบบเดินเข้าไปว่าเป็นไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วยความเป็นห่วงเพื่อน
ครับผม
แต่หลังจากนั้นโอมก็มีโอกาสได้เคลียร์เนาะมีการทวิตเตอร์แบบขอโทษอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ อันแรกสุดเลยผมต้องขอโทษแฟนคลับทุกคนก่อนที่มาให้กำลังใจพวกเรากันมาบางคนมากันตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยแล้วพอถึงจังหวะนั้นจริงๆเราไม่ได้ flow อย่างที่ควรจะเป็นแล้วก็ ไม่ได้คุยเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับสำหรับวันนั้นแล้วก็ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผมก็ได้มีเขาเรียกว่า recap ตัวเองนั่งคุยกับตัวเองก่อนที่เราจะเคลียร์กันจริงๆนั่งทบทวนว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราวะเราผิดพลาดตรงไหน เราเหมือนเราได้เรียนรู้จนเราก็ขอโทษเพื่อนแล้วเราก็ได้เปิดใจได้คุยกันว่าเฮ้ยวันนั้นมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันก็เหมือนทุกๆครั้งที่เรา แบบว่า เข้าใจผิดกันอะไรครับแต่ว่าแค่มันผิดที่ผิดเวลาไปนิดนึงอะไรอย่างนี้
แล้วนนท์พอเพื่อนมาบอกเหตุผล
ครับ
ต่างๆเราเข้าใจตัวเขามากขึ้นไหม
หลายๆอย่างคือเราเข้าใจเพื่อนเราอยู่แล้วครับคือเราด้วยเราเป็นคนแบบเรียกว่าอะไรเดียววิเคราะห์คนอะวิเคราะห์คนอยู่แล้วอะไรเงี้ยสมมติเราทำงานกับใครเราก็จะวิเคราะห์คนนั้นไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะเรียกว่าอะไรอะเราเข้าใจเขาในระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละแต่มันบางอย่างมันก็ต้องเขาก็ต้องมาบอกเราว่าเขา เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีเราก็ได้แค่วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้เป็นไปตามงานจริงๆหรอกเพราะบางทีเขาอาจจะรู้สึกอีกแบบหนึงก็ได้
ก็เคลียร์ใจกัน100%นะเนาะ
ครับก็เคลียร์ใจครับ
100%ครับ
จากเหตุการณ์นี้มันทำให้เราแบบสบายใจในการแบบ
ร่วมงานกัน
ทำงานกันต่อไป
ก็เหมือนเดิมครับมันก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรา เรียกว่าอะไรดีอะไม่เข้าใจกันแล้วก็เปิดใจเคลียร์กันอย่างเงี้ยก็หลายรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันผมว่ามันเป็นเรื่อง
หลายรอบเลยด้วย
ไม่แต่หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องปกติที่
มันเป็นเรื่องของปกติที่พูด เพื่อนกัน
อ่า
เวลาทำงานด้วยกันหรืออยู่ด้วยกันเยอะๆมันจะแบบเฮ้ยเราผิดใจกันตรงนี้ว่ะ
ใช่
อ่า
มันอย่างนี้ว่ะมันอย่างนี้ว่ะมันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มันก็คนสองคนนะนิสัยบางทีมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีอะไรที่ทำไปแล้วอีกคนนึงรู้สึกเข้าใจผิดไปอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับผมมันก็ต้องคุยกันเท่านั้นแหละครับ
ใช่ อืม
อันนี้มันพี่ขออนุญาตถามนิดนึงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานไม่ใช่เกี่ยวเรื่องส่วนตัวเลยใช่ไหม
ครับ เออ มันมีปนๆกันไปครับมันด้วยอาจจะมีแบบ
ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัว
นิสัยส่วนตัวผมด้วยอาจจะมีด้วยบริบทงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โดยวิธีการคิดของผมด้วย
ด้วยมีอะไรหลายๆอย่าง
อ่า
วิธีการอะไรหลายๆอย่างมันรวมๆกันมากกว่าครับผม
ใช่ครับ